วลคันนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าสีแดงคันนี้ค่ะ ลูกค้าขาเสริมแหนบลงเล่มแล้ววางเพจมาใหม่นะขอบกระบะมีรอยเจาะกระจกหน้าแตกจุดนะลูกค้าคันนี้ใหม่เยอะนะคะมีค่าแย้3,200 กว่าบาทและค่าเช็คต้น107 บาทด้วยนะคะคันนี้นะคะ ลูกค้าคันนี้รับผิดชอบการโอนนะ รับผิดชอบการโอนนะคะ ลูกค้า รับผิดชอบการโอนนะคะคันนี้ราคาเปิดอยู่ที่ 178,000 บาท
บิดราคาเข้ามาได้เลยคุณลูกค้า
รับไปเลยไหมคะ
มีท่านใดเปิดราคาก่อนไหมครับ
มาเลยค่ะออนไลน์ให้ราคาราคา180,000 บาทราคาราคาซึ่งแต่ชนะ182ราคาออนไลน์184ราคาออนไลน์ซึ่งแต่จัดเลยค่ะ184,000ราคาเลยค่ะ188ราคาออนไลน์ซึ่งแต่ชนะ190,000 บาทราคาออนไลน์ค่ะ192ราคาเป็นแล้วสู้ต่อเฉลยค่ะ192,000ราคาออนไลน์194ราคาออนไลน์ค่ะสู้ต่อชนะ196ราคาไปแล้วค่ะ198ราคาออนไลน์สู้ต่อไหมคะ200,000 บาทราคาไปแล้วสู้ต่อเฉลยค่ะราคาได้อยู่ค่ะสู้ได้บิดเลยค่ะ202,000ราคาไปเลยค่ะ202,000ราคาออนไลน์สู้ต่อไหมคะสู้ต่อเฉลยค่ะ202,000 บาท204,000ราคาออนไลน์แล้วค่ะ206,000ราคาออนไลน์สู้ต่อไหมสู้ต่อชนะค่ะ206,000ราคาออนไลน์สู้ต่อเฉลยค่ะ208,000 บาทราคาไปเลยค่ะ210,000 บาทราคาออนไลน์ค่ะ210,000 บาท210,000 บาทนับเด็ก 212ราคาไปแล้วค่ะ212,000
นับหนึ่งครับ
4,000ราคาไปแล้วสู้ต่อไหมสู้ต่อเฉลยค่ะ216,000ราคาออนไลน์ค่ะ216ออนไลน์สู้ต่อชนะ218 220ราคาออนไลน์222ราคาออนไลน์ค่ะสู้ต่อไปต่อราคาได้224ราคาไปแล้วค่ะ226ออนไลน์สู้ต่อชนะค่ะ226,000ราคาออนไลน์สู้ต่อเฉลยค่ะ226,000 8,000ราคาไปแล้วค่ะอีกสักไม้ไหมคะขอบคุณมากค่ะ220,000 บาทราคาออนไลน์สู้ต่อเฉลยค่ะ232ราคาไปแล้วค่ะ232,000 4,000ราคาไปแล้วค่ะ234,000 234,000นับเด็ก
นับหนึ่งครับ
234,000นับ 2 236ออนไลน์สู้ต่อชนะ238ราคาออนไลน์อีกสักไม้ไหมคะ40,000ไม้สู้ได้ขอบคุณมากค่ะ240,000
ครับ
บาทราคาออนไลน์สู้ต่อเชิญเลยค่ะ240,000 บาท240,000 บาทนับเด็ก
นับหนึ่งครับ
240,000 บาทนับ 2 242,000ออนไลน์ค่ะสู้ต่อไหมคะสู้ต่อเชิญได้ค่ะ242,000
สองครับ
244,000ราคาไปแล้วค่ะ244,000 244,000นับเด็ก 244,000นับ 2 246,000ยังไม่ยอมยังสู้สู้ได้สู้เลยบิดได้บิดเลยค่ะ246,000
นับหนึ่งครับ นับสองครับ
246,000นับเด็ก 246,000 นับ 2 246,000 8,000ราคาไปแล้วอีกสักไม้ไหมคะ50,000ไหมคะสู้ได้ปิดเลยขอบคุณมากค่ะ250,000
นับหนึ่งครับ นับสองครับ
บาทราคาออนไลน์สู้ต่อเชิญเลยค่ะ250,000 บาท250,000 บาทนับเด็ก 250,000 บาทนับ 2 250,000 บาทราคาออนไลน์ป้ายไป30571
นับหนึ่งครับ นับสองครับ
250,000 บาทลูกค้าออนไลน์ นับ 3ขายค่ะ
ตกลงขายที่ราคา 250,000 บาทคุณลูกค้าออนไลน์ป้ายหมายเลข 30571 30571 ประมูลไป 250,000 บาทขอบคุณคุณลูกค้าออนไลน์ด้วยครับ